สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ โอ้โห คะนาตรงนี้ดูครับ เอฟ ซี มันสไลด์ลงเนาะบ้านผมเรียกว่ามันเจิดลงไปนะครับ เอฟ ซี โอ้ย สงสัยปีหน้า จะได้ทำใหม่นะครับ เอฟ ซี เนาะ ดินมันเปียกนะครับ เอฟ ซี ทีนี้มันก็ สไลด์ลงไปนะครับ เอฟ ซี นี่ จะสูงเนาะ ทีนี้กลายเป็นต่ำไปเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้ ฝนตกมาดินมัน ดินย้วยนะครับ เอฟ ซี บ้านผมว่าดินมัน มันไหลลงนะครับ เอฟ ซี มันเจิดลงเนาะ โอ้ข้าว ข้าวกระแสนนะครับ โอ้ยข้าวเขาตรงโน้นก็สวยแล้วเนาะ นี่ครับ ดูป่า ไม่ดูป่าอะไรครับ มันขึ้น น้ำก็โอ้น้ำแสดงว่าน้ำ ฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ เอฟ ซี น้ำเยอะเนาะ โอ้ข้าว ตรงไรตรงนี้นี่มันจะเป็น นี่ที่นาปรับใหม่นะครับ เอฟ ซี มันจะเป็นแบบนี้แหละ โอ้ดีที่มี ข้าวยังสวยอยู่เนาะ นี่ครับ โอ้ โอ้ยทำไมรกจัง นี่ครับ โอ้น้ำปีนี้ มันเยอะเนาะ ตรงห้วยนี่ครับ เอฟ ซี ปลา สงสัยปลาจะเยอะเนาะวันนี้แถวนี้ปีนี้เนาะ เดี๋ยว ค่อยลงมาใส่โง่เนาะ วันนี้วันพระหรือเปล่าครับ เอฟ ซี นี่ครับ ข้าวไร่ตรงนี้ข้าวนา ตรงนี้นะครับโอ้ยายปลูกมะ ปลูกแตงเนาะ แตงไทย โอ้ปลูกเยอะอยู่ครับ เอฟ ซี ยายปลูกนะครับ โอ้น้ำแห้งหมดเลย ฝนตกลงมาใส่เมื่อคืนนี้ก็ไม่มีนะครับโอ้ยายปลูกแตงไทยเยอะเนาะ มีทั้ง ยอดยอดมะระด้วยนะครับ เอฟ ซี ข่าว ปรับ ตรงที่นาใหม่นะครับตรงปรับใหม่นะครับตรงนี้เนี่ย ดีครับที่มียังมี ต้นข้าวด้วยเนาะ นึกว่าจะไม่มีข้าวนะครับพี่ซีตรงนี้ เพราะว่าโอ้ติดดินตรงนู้นก็ สไลด์ลงมาเยอะนะครับพี่ซี โน่น บ้านผมมัน มันจืดนะครับพี่ซี เพราะว่า น้ำเยอะเนาะ ฝนตกมานี่ดินตรงนี้มันมันจะเป็นที่มันอยู่สูงเนาะ มันจะไหลลงมานะครับน้ำอิ่มน้ำแล้วก็ไหลลงมาทีนี้ สงสัยปีหน้าจะได้ ปรับใหม่นะครับที่นาตรงนี้ เห็นไหมครับตรงดินมันสไลด์ลง ไหลลง โอ้ฟักทอง ฟักทองหนึ่งลูก อ้าวน้องหมาก็ลงมาด้วย น้องหมาผมนะครับพี่ซี เดินไปก็เดินไปด้วยนะครับน้องหมาตัวนี้ กับอีกหนึ่งตัว อยู่ที่บ้านเนาะมันลงมาด้วยวันนี้ ไม่รู้เป็นปลาอะไรเนาะ นะครับ โอ้ ปลาไหลคงจะเยอะนะครับพี่ซีปีนี้ ไปเดี๋ยววัน วันหลังคงมาเอาเบ็ด มาเบ็ดปักเนาะมาใส่เนาะ ถ้างั้นก็ใส่ ทำเป็นเอาเบ็ดโฟม มัดเบ็ดแล้วก็เอาโฟมนะครับพี่ซี ทำเป็นป่อมมันหรือว่าเป็นคันนะครับพี่ซี เออยาย ยายเอาข้าว ไล่มาลงมาใส่ตรงนี้ ถอนเอาข้าวไล่ลงมาดำใส่ตรงนี้นะครับพี่ซี โอ้กอใหญ่เขียวเลยนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำเนาะ น้ำไหลตลอดครับพี่ซี ช่วงฝน อ้าวครับ ดู ชมวิวยามเย็นเนาะนี่ครับ บรรยากาศ ภูเขา ฝนฟ้าครึ้ม มืด ฟ้ามัวฝน นี่ไงครับ นี่แหละข้าวไร่ โอ้แตงไม่เป็นเนาะแตงไทยนะครับพี่ซี โอ้ยกล้วยอะไรนี่ ออกปีเยอะแล้วออกปีแล้วเป็นปี ไม่นานก็ได้กินแล้วครับกล้วยตรงนี้ นี่ครับ ก็โอ้ ดูข่าวไล่กันนะครับพี่ซี นาเขานะครับพี่ซีนี่ น้ำนี่ไหลแรงมากนะ มาทำเป็นตุ่งใส่ปลาดีกว่า เดี๋ยวก็ วันหลังค่อยกลับไปเอาตะข่ายพ่อตาเนาะ มาทำเป็นซ่อนหรือว่าเป็นที่ดักปลานะครับพี่ซี แดดร้อนร้อนนะครับวันนี้ โอ้ ยายไม่ใส่งูเอาปลาตรงนี้นะครับพี่ซีนู่น ดูปลามันว่ายน้ำเนาะ มันเล่นเล่นน้ำไหล สงสัยจะเป็นปลาดุกหรือปลาช่อนนะครับพี่ซี ข้าวกระแสน เดี๋ยว นี่ไงครับ ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วครับ ไป เดินไปดูเบ็ด ที่ผมใส่ปลาไหลเนาะ ทำไมมันไม่ ไปเดินไปดูนะครับพี่ซี ที่ผมใส่ไปเบ็ดปลาไหล นี่ครับโอ้ไม่ถูกเนาะ ไม่รู้มันจะอยู่หรือ หรือมันออกไปหรือยังไม่รู้นะครับพี่ซีนี่ ตรงนี้ก็ไม่ถูกเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ก็ไม่ถูกเนาะ สงสัยมันจะรอเป็น ตอนกลางคืนเนาะ เพราะว่า เห็นรูของมันนะครับไอซี รูปลาไหล น้ำมันไหลลงเป็นรูเป็นรูปลาไหลนะครับแต่ มันจะอยู่หรือไม่อยู่แค่นั้นแหละครับอีซีไป ขึ้นโหดแม่น้องก้อยอู้ย แม่น้องก้อยมาต้นไหนครับอีซี มาจาก มา แต่รับจ้างเนาะไปรับจ้าง นู่นครับอยู่ที่บ้านเนาะ ไม่รู้ทำอะไรอยู่นะครับ โอ้ได้ยาก ได้ยาก ข้างบ้านเนาะ ก็ นะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ